แรกอยู่ตรงนู้นนี่ใกล้ๆบางแคใช่ไหม อ๋อ เขาไปมังกรแดงไหน นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ จะกราบสักการะองค์นาจาไทยซื้อนี่ครับรถสไลด์องค์นาจาไทยซื้อนะครับเพื่อขอพรขอบุญขอบารมี ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นหรือ ร่างทรงองค์เทพนะครับท่านก็จะมอบหูให้เรานะครับและ นะหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เป็นมงคลนับว่าปีนี้เป็นปีแรกและเป็นปีที่มงคล เป็นปีมังกรทองและเริ่มต้นปีมังกรทองด้วยความมงคลโดยการแห่นาจาไทยซื้อ นะครับพร้อมทั้งองค์เจ้าแม่กวนอิมและเทพศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสำหรับศาลนั้นอยู่ตรง สายต่อตกโยนมาตรงนี้ครับ บอกโฆษกก็อยากได้เหมือนกัน บอก บอกโฆษกก็อยากได้
เป็นมงคลให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่าน
เอาตรงไหน ให้ตรงไหน ตรงนี้นะเอาเชิญมาเลย ครับอ๋อโอเคโทษ และแล้วพยายาม เสียงปรบมือที่หลวงปู่บุญมีตีลังกาลงด้วย นะครับนะ เสียงปรบมือให้ศิษย์หลวงปู่บุญมีครับและขอบคุณครับทางด้านทีมงานศิษย์หลวงปู่บุญมีสิงโต
อร่อยที่สุดในฝั่งธน
ครับครับครับถอยครับพญามังกรครับถอยแล้วโชว์เลยฮะครับใช้เวลาไม่มาก อ่ารอเดี๋ยวนะอ่าตัวแทนมาตัวแทนไอ้ เป้มาเป็นตัวแทน รอรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวไอ้หางชิดเข้ามาหางอ่ะปัดชิดเข้าข้างข้างทางเข้าข้างทาง
ช่วยกันดันรถทางด้านหลังด้วยนะครับช่วยกันดันรถทางด้านหลังด้วย
นะครับรถขบวนนะครับนะครับ ครับองค์ขบวนหลักการไทยซื้อครับล้อขวามาเลยครับ
สำหรับท่านที่กำลังชื่นชมบารมีขององค์เทพเจ้า นะครับหลังจากใช้สื่อหรือว่าองค์เมนะครับ
และนี่คือมังกรสลับน้ำ หลังจากที่ลุยน้ำตกลุยพุลุยทะเลนะครับนะเป็นมังกรสลับน้ำของทางด้านทีมงานศิษย์หลวงปู่บุญมีนะครับนะครับเขาบอกว่าสิงโตดีเกจิดังมังกรเด่นศิษย์หลวงปู่บุญมีครับนะวันนี้ร่วมด้วยช่วยกันดารานักแสดงมากมายจากมังกรทองใต้ล่าครับวันนี้ก็มาร่วมกันนะครับนะ นี่ครับดูเด็กล่อลูกแก้วก่อนมาจาตัวจริงนี่ ลอดหางลอดหัวครับ เสียงปรบมือไม่เป็นไรปล่อย
ครับจบจากการแสดงของพอก็จะเป็นทีมงานของแอนกอพระบูนะครับจากพนัสนิคม หรือว่ากองทัพแห่งคุณธรรมนะครับจะทำการแสดงโชว์ต่อนะครับ
ไอ้มาทางนี้ดิเสาอ่ะ เสามาทางนี้ดิ เสามาทางนี้ไม้ไว้ทางนู้นไม้กระบอกไว้ทางนู้นเอาเสามาทางนี้ ลอดหัวลอดหางครับตบมือ สิทธิ์หลวงปู่บุญมีครับนะ ผู้ประสานงานหรือว่าผู้ควบคุมทีมครับคุณหมูคุณมอสแห่งวัดอ่างแก้วนะครับและขอบคุณทีมงานมังกรทองใต้ล่าด้วย ครับมาวันนี้มาร่วมผนึกกำลังครับให้เข้มแข็งขึ้น ไปเลยเดินยาวเลยก็ ชิดซ้ายไว้มังกรชิดซ้ายไว้ อาจ มิได้มาอวดดีแต่อย่างใดครับนะในวันนี้สักครู่เดียวครับและขณะนี้ใครจะเข้าพบร่างทรงองค์อาจารย์ไทยสื่อก็เชิญได้ นะครับร่วมบุญร่วมกุศลกันเพราะฉะนั้นรับสิ่งที่เป็นมงคล กลับไปไว้นะปกป้องร่างกายและครอบครัวของท่าน นะครับนะ
ช่วงนี้องค์เทพอาจารย์ท่านกำลังชมพญามังกรทอง
ครับผม
นะครับใครที่จะรับของแจกนะครับบารมีของท่าน ชื่นชมบารมีท่านก็รอแป๊บนึงนะครับท่านกำลังท่านกำลังสนุกสนานท่านบอกว่ากำลังชมมังกรอยู่ เดี๋ยวท่านก็จะได้ชมการแสดงของแอนกอพระบูหรือว่ากองทัพแห่งคุณธรรมครับ บนถนนแห่งประวัติศาสตร์ตลาดพลู
บิดเสาหน่อยครับบิดเสาหน่อย
อ้าวร่ำรวยร่ำรวย
ตบมือให้พญามังกรเลิศอาจารย์ไทยสื่อครับ ไปกลับรถทางด้านโยเทิร์นทางโน้นไปกลับรถ เสียงปรบมือครับมังกรทองสิทธิ์หลวงปู่บุญมีครับ เขาบอกว่าสิงโตดีเกจิดังสิงอ่า มังกรเด็ดนะครับนะศิษย์หลวงปู่บุญมีวัดอ่างแก้วครับนี่ครับ ชื่นชอบผลงานนะครับนะติดต่อคุณมอส นะครับพร้อมกันทั้งที่
ครับในขณะนี้พญามังกรทอง นะครับพร้อมกับนะ ราชาตัวน้อยครับมากำลังเอ๊ ป้ายเขาว่ายังไงครับ
ครับผมมองไม่เห็นครับมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองด้วยการ
อยู่ไหน นะครับกุญแจอยู่ อากุญแจที่เมื่อกี้เก็บได้อะเจ้าของเขามารับแล้วครับ และในขณะนี้พญามังกรมาคารวะ องค์เทพราชาไทสื่อ